สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาส่องพระกัน เอหลวงพ่อรวย จังหวัดอยุธยาพาพาภาชี รุ่นชนะจน เป็นพระกล่องสุ่ม ในราคาในราคาหกร้อย หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท มีทั้งหมดหกองค์ แล้วก็หลวงพ่อรวยก็เป็นหนึ่งในองค์นั้น เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับ นี่ครับไม่ส่องกล้องแบบไม่ส่องกล้อง เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ อันนี้แบบไม่ส่องกล้องนะครับ เดี๋ยวดูแบบส่องกล้องกัน นี่ครับส่องกล้อง จมูกมีตำหนิ ขอบ นี่นะครับ หลวงพ่อรวยจังหวัดอยุธยานะครับอำเภอภาชี รุ่นชนะจน เหรียญแบบนี้ผมเห็นในกลุ่มพระขายกันเหรียญละร้อยร้อยกว่าบาท ที่เห็นที่ผมเห็นนะ เหรียญร้อยกว่าบาท รุ่นชนะจน โค้ด สองสี่เจ็ด สี่แปด นี่นะครับ เดี๋ยวเราดูข้างกัน นี่ครับข้างเหรียญข้างเหรียญเป็นแบบนี้ เป็นทองแดงรมดำ ทองแดงรมดำนะครับ ผมว่าใช่ ข้างๆเป็นเนื้อทองแดงรมดำ ตรงสังกติมีขีด ข้างๆมีเขียนอะไร อ่านไม่ออกนะครับผมอ่านไม่ออก นี่ครับ พื้นใบหูตา นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาส่งส่องพระกันอีกทีนึง แต่ละรุ่นมีทั้งหมดหกองค์ เดี๋ยวมาส่องกันนะครับ หลวงพ่อรวยจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามกันหน่อยนะครับ ช่องใหม่